คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม หรือควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำเด้อ
เกมอาณาจักรจูราสสิกนะ หรือว่าไดโนเสาร์ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชม มาวันนี้บางหมูพกมาห้าร้อยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เข้ามารับชมคลิปนี้กันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมาที่ช่องกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ ยังไงครับผม อือหือ ถือว่าไหลอยู่นะสำหรับจูราสสิกอันนี้นะคุณผู้ชมนะ ยังไงต่อ เรียบร้อยตบเข้าขมับเข้าให้ครับผมหกร้อยสิบเจ็ดนะคุณผู้ชม มาวันนี้ขึ้น bet ไปสักหน่อยนะคุณผู้ชมนะมาสามสิบแล้วกันนะคุณผู้ชมนะไม่โลภมากนะครับผม จังหวะนี้ไม่โลภมากเป็นลาภอันประเสริฐนะคุณผู้ชมนะโอ้โหพูดถึงลาภแล้วหิวกันเลยนะคุณผู้ชม ยังไงครับผม bet สามสิบ อือหือสะกิดหน่อยสะกิดหน่อยคุณผู้ชม โอ้โห แถวหน้าวายเข้ากันยังสวย ประจัดกันไปก่อนครับผมหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกนะคุณผู้ชมนะ จังหวะนี้ ปึ๊บปั๊บหนึ่งร้อยแปด ยังไงต่อ เรียบร้อยครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีต่อให้ด้วยครับผมหนึ่งพันสองร้อย โอ้โหนี่หลาย combo เหลือเกินนะคุณผู้ชมนะ super mega สามพันหนึ่งร้อยสิบห้านะคุณผู้ชม มาขึ้น bet กันยาวๆนะผมนาทีนี้ ยังไงครับผมอาศัยจังหวะดวง จังหวะดวงนาทีนี้ อือหือแล้วหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองไม่หมดครับผม จังหวะนี้กินไม่หมดคดไม่หายนะคุณผู้ชมนะโอ้โห มาครับผมขึ้น bet กันไปอีกหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวรอบนี้ขอขึ้นยาวเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม สี่ร้อยใช่ไหมถ้าเกิดเป็น bet ตันนะเดี๋ยวลองดู bet ตันก็ได้มาคุณผู้ชมนะ จังหวะนี้จูราสสิก bet ตันนะคุณผู้ชม ยังไงครับผม อือหือ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไหลมาได้ยังไงคุณผู้ชม จังหวะนี้โอ้โห เกือบทะลุห้าหมื่นนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห มาขอรอบสุดท้ายสวยๆหน่อยมายังไงต่อ หน้าเอจังหวะนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันยังไม่หมด โอ้โหคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมสำหรับ Jurassic Kingdom ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า